แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ข้าพเจ้านางกฤษณา นันขันตี เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี อายุราชการ สิบสาม ปี วุฒิทางการศึกษาสูงสุด วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต วทมเคมีศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนโนนกอกวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนโคกก่อพิทยาคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม วิทยฐานะที่ขอประเมินครูเชี่ยวชาญ หน้าที่ความรับผิดชอบ สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิชาเคมี วิทยาศาสตร์ชีวภาพ และวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาท้องถิ่น หน้าที่พิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หัวหน้างานสภานักเรียน ผู้ช่วยงานกิจการนักเรียน และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง พฤติกรรมการรักษาระเบียบวินัย มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม การเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำในการเสริมสร้าง การพัฒนาด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สอง ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนและสังคม ตอนที่สาม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ มีการเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบังหวังสิ่งตอบแทน การประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและมีจิตอาสาจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ตอนที่สี่ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ห้า การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ที่ได้รับยกย่อง ชมเชย และมีส่วนร่วมเสริมสร้างพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สอง คุณภาพการปฏิบัติงาน สมรรถนะหลัก สมรรถนะที่หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีการศึกษาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ให้สอดคล้อง เพื่อกำหนดหน่วยและนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มุ่งให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนางานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะที่สอง การบริการที่ดี ความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ ให้บริการต่อนักเรียน แนะนำความรู้ อุปกรณ์การเรียน สื่อการเรียน สร้างบรรยากาศมีชีวิต นำนักเรียนร่วมเรียนรู้นอกสถานที่ และให้คำปรึกษาปัญหาส่วนตัว ประสานงานผู้ปกครองและชุมชนเครือข่ายหมู่บ้านในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เยี่ยมบ้านนักเรียน อำนวยความสะดวกให้หน่วยงานภายนอกในการติดต่อราชการและบริการชุมชน สมรรถนะที่สาม การพัฒนาตนเอง ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงวิชาการภายในหน่วยงานและนอกหน่วยงาน เข้าประชุมทางวิชาการ อบรมสัมมนาหลักสูตรครุพัฒนาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อปี และหลักสูตรอื่นๆทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ หรือ พี แอล ซี นำความรู้มาใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอน และนวัตกรรมให้ทันสมัย เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ สมรรถนะที่ สี่ การทำงานเป็นทีม การให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเสริมแรง ยกย่องชมเชยให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงานสม่ำเสมอ ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำผู้ตาม ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมเกือบทุกโอกาสและสถานการณ์ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลายทั้งภายในโรงเรียนและหน่วยงานอื่น สมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะที่ ห้า การวิเคราะห์และสังเคราะห์ มีความสามารถในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ แล้วแยกประเด็นเป็นส่วนย่อย ตามหลักการหรือกฎเกณฑ์ที่กำหนด สามารถรวบรวมสิ่งต่างๆ จัดทำอย่างเป็นระบบ เพื่อการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน รวมทั้งสามารถวิเคราะห์องค์กรหรืองานในภาพรวมและดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สมรรถนะที่ หก การออกแบบการเรียนรู้ มีการศึกษารายละเอียดของมาตรฐานสาระการเรียนรู้ คำอธิบายรายวิชา ผลการเรียนรู้และวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลสู่แผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่ม ได้เหมาะสมกับวัย ตรงตามความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ วัดประเมินผลอย่างต่อเนื่องตามสภาพจริง และนำไปปรับการจัดการเรียนการสอนสู่งานวิจัยในชั้นเรียน สมรรถนะที่ เจ็ด การพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ นำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพกาย สุขภาพจิต ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตยและความภาคภูมิใจในความเป็นไทยให้กับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้และโครงการต่างๆ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคลด้านการเรียนและปรับพฤติกรรม สมรรถนะที่ แปด การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดบรรยากาศการเรียนการสอนให้มีความยืดหยุ่น ปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน และผู้เรียนกับผู้เรียน มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีป้ายนิเทศสื่อ้การเรียนการสอน
พ่อคือผู คิด และผู้สร้างสรรค์
เอกสารประจำชั้นประจำวิชา มีความถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน
หลักนำใจ เพื่อใช
สร้างข้อตกลงในการอยู่ร่วมกัน
้ชีวิต
ประจำชั้นประจำวิชาเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ
ให้เรารู้พอเพียง ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกรุยทางไว้ให้กับเรา
ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้